เขาบอกว่าการที่เราจัดองค์ประกอบภาพจะทำให้ภาพนั้นสวยขึ้น สวยขึ้นไหมเหรอ มันต้องไปดูกันว่า มันสวยจริงหรือเปล่า การจัดองค์ประกอบภาพเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรมากมาย สามารถที่จะเอาถ่ายๆไป อะไรอย่างนี้ก็ได้ บางทีมันก็อาจจะสวยได้เลย แต่ถ้าเราจัดองค์ประกอบเป็นเนี่ย เราก็สามารถทำให้รูปนั้นเนี่ยมันสวยขึ้นอีก มันทรงพลังได้ขึ้นอีก มันไม่จำเป็นว่า เอ้ย เราต้องเอา subject หรือ แบบของเราเนี่ยไว้ตรงกลางอย่างเดียวก็ได้นะ มันสามารถย้ายไป จุดนั้นจุดนี้ก็ได้ ถ้าใครคุ้นเคยเคยศึกษาเรื่องถ่ายรูปมาบ้างแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำ ที่เราคุ้นเคยอ่ะ อย่างเช่นคำว่า กฎ3ส่วน การแบ่งจอเป็น3ส่วน หรือกฎ3ส่วนเนี่ย ก็มันเป็นหลักการง่ายๆว่าการที่เราถ่ายรูปเนี่ยเราควรแบ่ง สัดส่วนของ ช่องมองภาพหรือมอนิเตอร์ของเราเนี่ยให้มันเป็น3ส่วนทางแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ แล้วพยายามวาง สิ่งที่น่าสนใจหรือ subject หรือแบบแล้วแต่ใครจะเรียก ไว้บนเส้นเหล่านี้ มันจะดึงความสนใจจากคนดูได้ มันจะดึงความสนใจจากคนดูได้ อันเนี้ยเขา วิจัยมาแล้วนะว่าเฮ้ยมันมีผลจริง การที่เราวางไว้บนเส้น3เส้นอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะแนวตอนแนวตั้งเนี่ย มันจะมีผลต่อการมองเห็นหรือการสัมผัสได้ของคนที่ดูรูป หรือดูวิดีโอ ถ้าใครเคยดูหนังชอบดูหนังดูรูปถ่ายเนี่ย สังเกตเลยเขาจะไม่ค่อยวางไว้คนไว้ตรงกลาง เขาจะไปอยู่ซ้ายบ้าง ไปอยู่ขวาบ้าง แล้วก็ทิ้งสเปซ ทิ้งพื้นที่ไว้ เพื่ออะไร เพราะว่าการที่เราทิ้งสเปซทิ้งพื้นที่ไว้เนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะ สื่ออารมณ์ของตัวละครหรือว่าของแบบในขณะนั้นได้ อย่างนางแบบ เหม่อลอยไปทางซ้าย แล้วก็มีท้องฟ้ามีอะไรเงี้ย มันจะทำให้ดู เอ้ย รูปมันมีสื่อความรู้สึกได้ดีกว่า เอานางแบบไว้ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ลองสังเกตดูนะ เวลาเราดูซีรีส์หรือดูละครหรือดูอะไรเนี่ย เขาจะพยายามวางให้ มันไม่ได้อยู่ตรงกลางอ่ะ เขาจะวาง มุมนั้นมุมนี้อ่ะ ทีนี้ พอเรารู้จักพื้นฐานแล้วว่าเอ้ยเราแบ่งเป็น3ส่วนนะแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้แต่ทีนี้พออีก step หนึ่งขึ้นไปเนี่ยก็คือการเอา เส้นแนวตั้ง2เส้นและเส้นแนวนอน2เส้นมาทับกัน มันจะเกิดจุดตัดขึ้นมา จุดตัด เหล่านี้นี่แหละที่เขาเรียกว่าจุดตัด9ช่อง เราเนี่ยสามารถที่จะเอา subject หรือแบบหรืออะไรก็ช่างที่เราถ่าย อยู่ในเฟรมเนี่ย ให้เขาไปอยู่ตรงจุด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 เหล่านี้ ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะ create แล้วแต่ว่าเราจะคิด ลองถ่ายมาหลายๆรูปก็ได้ รูปแรกตรงนี้รูป2ตรงนี้รูป3ตรงนี้รูป4ตรงนี้แล้วมาเลือก อะไรประมาณนี้กันเขาเรียกการจัดองค์ประกอบ แล้วสมัยนี้มันเป็นดิจิตอลไงมันเป็น memory แล้วมันไม่ต้องเสียดายฟงเสียดายฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ่ายมาเผื่อเลยนะถ่ายมาเผื่อแล้วเราก็มาเลือกดูนะครับ ว่าเอ๊ะมุมไหนมันสวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่มีกฎตายตัวว่าต้องวางมุมนั้นมุมนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยหลักๆแล้วคือให้มันอยู่ตามจุดพวกเนี้ยตามเส้นพวกเนี้ยแล้วรูปมันจะสวย นะอันเนี้ยคือหลักการง่ายๆของจุดตัด9ช่องเลย อันนี้เบสิกเลยไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็ พวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายภาพนะมันก็จะมี เส้นเขาเรียกว่าเส้นกริด เส้นนี้แหละตารางเนี่ย สามารถที่จะไปที่การตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้มันโชว์ได้ คือเราฝึกใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่เป๊ะว่าไอ้เส้นมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอ่ะมันต้องจุดตัดอยู่ตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปเปิดกริดตรงนี้ขึ้นมาโชว์ได้ซึ่งกริดตัวนี้จะไม่ติดมาในไฟล์รูปนะหรือไฟล์วิดีโอเขาจะไม่ติดมาด้วยเป็นแค่ไกด์เส้นไกด์เฉยให้เราดูนะครับเราก็ลองไปศึกษาดูเหมือนที่ตอนที่ผมสอนในครั้งที่แล้วการตั้งค่ากล้องมือถือแล้วเอาเส้นตารางหรือเส้นกริดเนี่ยออกมาโชว์เนี่ยใครยังไม่ดูไปดูคลิปนี้ได้อยู่ข้างบนนะครับ เอาง่ายๆถ้าเราไปเจอสถานที่สถานที่หนึ่งเนี่ยเราต้องหาจุดเด่นของสถานที่นั้นให้เจอ ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย landscape หรือถ่ายวิว หากระท่อมหาบ้านหาต้นไม้ หาดอกไม้ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เลือกมุมขยับออกขยับเข้านะ คือเดินเข้าเดินออกการหามุมเนี่ยมันจะช่วยให้เราได้ภาพที่หลากหลายมุม มากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยช่างถ่ายภาพเนี่ยคือเขาจะ ช่างถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะ survey ก่อนก็คือก่อนถ่ายเนี่ยเขาจะสำรวจแล้วแหละว่าเอ้ย มุมเนี้ยมันต้องถ่ายตอนเช้านะมุมนี้มันต้องถ่ายตอนเย็นนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตามเวลาที่เรา คิดไว้นั่นแหละซึ่งเดี๋ยว ช่วงเวลาในการถ่ายรูปให้สวยเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่ง มันมีความสำคัญยังไง ในการที่จะถ่ายรูปให้สวยแล้วเราต้องเลือกเวลาเลือกช่วงเวลาโดยเฉพาะการถ่าย outdoor ถ่ายข้างนอกไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิวถ่ายคนถ่าย นั่นนู่นนี่ถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรเงี้ยมีผลหมด จริงๆมันไม่มี ถูกมีผิดมันเป็นศิลปะแต่ว่ามันเป็นหลักการ ที่เอ้ยเขายอมรับกันทั่วโลก แต่ใครอาจจะติดไปแบบอีกแบบนึงก็ได้เช่นวางคนไว้มุมจอมุมใดมุมหนึ่งอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะถ้าเราว่ามันโอเคมันก็โอเคอ่ะ แต่มีคนชอบหรือเปล่าอีกเรื่องนึง <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวไม่อยากให้เกิน10 นาทีอ่ะโอเคนะแค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ